ผู้สบสุขเสียดายวันว่าสั้นนัก ผู้โศกหนักบนเดือนปี ที่นานแสน ผู้หัวใจไร้สุขไร้ทุกข์แทน ชีพโลดแล่นไม่รู้กาลสั้นหรือยาว สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน นำคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ สารสาระนะครับกับผมปรวีทับซ้ายอีกช่วงหนึ่ง สารคำนี้ก็แปลว่า ไม่ใช่การ สื่อสารนะครับเป็น สารศาสนา คือบทความความรู้ ส่งสารถึงกันนะครับสารตัวนี้ก็ สอเสือสระอา สอเสือกาลันแล้วก็นอนหนูนะครับรัชสารอะไรนี้นี่ของเราเป็น ธรรมสารนะครับ ก็มาพูดมาคุยกันในเรื่องราว ที่เราชาวพุทธนะครับควรให้ ความสนใจชวนกันพูดชวนกันคุย ชวนกันคิดนะวิเคราะห์นะครับในเรื่องราว ต่างๆในทางศาสนาในทางธรรมะนะครับ วันนี้ก็ยัง ได้ฟัง ข่าวร้ายอยู่นะครับ ข่าวร้ายในข่าวดี ข่าวร้ายมักจะเสียงดังเนาะ พระดังบังพระดีว่างั้น พระดังก็ไม่ค่อยจะดีแล้วครับมีชื่อเสียง ก็ทำเสียเสียหายหาย เป็นพระปวกพระมอด ชอนชัยเกาะกิน ศาสนานะครับ วันนี้ก็สึกไป กี่รูปครับพระผู้ใหญ่ระดับ เจ้าคณะจังหวัดนะครับ เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร แล้วก็พระวัดดังอีกนะครับมัวสีกา เอาเงินบุญไปทำบาป เอาเงินศรัทธา ไป ละเลงหมดกับกิเลสตัณหา ศาสนาก็เลยเสื่อมทรุดนะครับ ตัวศาสนาเอง ตัวศาสนธรรมเนี่ยไม่ได้มีปัญหา แต่ตัวศาสนาบุคคลเนี่ย มันบ่อน เซาะกลั่นบ่อนทำลายมานานแล้ว อุปทูสกา ก็ไปทำลายพระศาสนาโดยตรง โดยไม่ได้คิด ที่จะพัฒนาที่จะทำให้ ศาสนาบุคคลหรือว่าสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาที่ยังมี ลมหายใจอยู่นะ ให้เป็นที่ น่าเคารพ น่าศรัทธาน่าเลื่อมใส สืบต่ออายุพระพุทธศาสนานะครับ แต่มันก็เข้ายุคมันนั่นแหละครับ ฝูงหงส์จะลงหนอง หงทองจะเป็นกา เสือเพ่นจะเป็นหมา พระยักขาจะลืมไพร พระฤาษีจะหนีถ้ำอันหนองน้ำจะแห้งไป ปฐพีจะเป็นไฟชลาไหลจะไร้ปลา พระอัคคีไม่มีแสง พระพายแรงไม่พัดพา สกุณีเป็นสกุณา กุมาราเป็นกุมารี จากสูงเป็นต่ำ จากดำเป็นขาว ผู้คนที่คิดว่าดีกลายเป็นชั่วช้าสามานได้แบบ โหดมากๆนะครับ สำหรับศรัทธาของประชาชน เราก็เลยต้องมาพูดมาคุย ชาวพุทธต้องตั้งสติกันใหม่ มาเริ่มต้นศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจกันอย่างจริงจังนะครับ เราทำไม่ถูกต้อง ผลที่ได้ออกมามันก็ ไม่ถูกต้อง ความผิดความถูกบาปบุญเนี่ยมันไม่ได้เลือกหน้าไหนนะครับ กิเลสตัณหาเนี่ย มันพังทุกองค์กรทุกองค์กรมาแล้ว ในพุทธศาสนาเองก็เหมือนกันนะครับ อย่าไป บอกว่าบวชแต่เล็กแต่น้อยอ่อนต่อโลก ถ้าอ่อนต่อโลกก็อย่ามาสอนโลก นะ หลวงปู่หลวงตาพระปริญญาธรรมทั้งหลายควรจะสอนแต่ธรรมะ อย่าเล่นกับโลกถ้าพ่ายแพ้ ก็ออกมา ปาราชิกเนี่ย ขาดจากความเป็นพระเนี่ย ไม่ต้องลาสิกขานะครับโดยปริยาย ถ้ายังมีความเป็นมนุษย์อยู่ ก็ต้อง ออกมาทันที ทุกกรณีไม่มีเงื่อนไข อันนี้รู้ว่าตัวเองเน่าในเปียกแฉะ อาบัติหนัก ก็ยังน่าชื่นตาบานหลอกลวงชาวบ้านหลอกลวงศรัทธา เอาเงินชาวบ้านเอาเงินบุญของชาวบ้าน ไปใช้ส่วนตัวบ้างไป ให้สีกาบ้าง เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย นะฮะจากทั่วประเทศไทย ตำรวจวันนี้ก็จับได้นะฮะแต่ที่เพิ่งมาแถลงข่าวก็ นิดๆหน่อยๆ เป็นร้อย ที่เข้าข่ายผิดเนี่ยก็ห้าร้อย สึกไปแล้วสามร้อย กว่าคน นะครับ ต้องเรียกว่าคนนะมั่วมั่วซั่ว พวกนี้ก็นอนแหละครับ โตตุวะนรก นรกที่เสียงสวดมนต์ของเขาเนี่ย เสียงบอกบุญของเขาเนี่ยจะกลายเป็นเสียงกรีดร้องเอะอะโวยวาย คร่ำครวญทุกข์ทรมาน เสียงบาปในนรกกลุ่มนี้เป็นนรกดอกบัว เป็นที่อยู่ของนักบวชที่ผิดศีลผิดธรรมอาบัติหนักนะครับมันมันมีอยู่สองกลุ่ม ดอกบัวคือสัญลักษณ์แห่งการบูชา ถ้าผิดต่อศาสนาเนี่ยนะครับ บอกบุญเขาแล้วไม่เอาไปทำบุญนะ เราชาวพุทธเองก็ต้องเข้าใจว่าการทำบุญที่ง่าย ที่ปลอดภัยที่สุด คือทำกับตัวเองนะครับ ตอนนี้เราไว้ใจใครไม่ได้ละ ตอนนี้ก็โดนตรวจสอบอยู่หลายวัดนะครับ ทั่วประเทศไทย จิ้มไปตรงไหนถูกตรงนั้นความเน่าความเหม็นความ ผิดพลาดก็เรียกว่าสมณกันทกะ เราฆราวาสญาติโยมก็จะไปคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเรา มันคือเรื่องของเราโดยตรง เพราะเงินของเรา ที่ทำบุญเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นวัด เป็นพระ เป็นสำนักพุทธศาสนาก็กินเงินเดือนจากพี่น้องประชาชน เราเป็นพุทธศาสนิกชนเรามีสิทธิ์ตรวจสอบ นะครับเป็นหูเป็นตาอย่า ทำเป็น เรื่องไม่ใช่เรื่องของเรานะครับอย่าทำเป็นหูหนวกตาบอดต้องช่วยกันประจานแล้วก็ไม่สนับสนุน พระพุทธเจ้าบอกไว้ชัด ทำบุญกับอลัชชีคนที่ไม่มีความละอายนะ เหมือนเราไปส่งเสริม ไปสนับสนุนทั้งทางตรงและทางอ้อมให้บุคคลเหล่านี้มีโอกาสทำชั่ว ก็ย่อมมีส่วนแห่งความชั่วนั้นด้วยมีส่วนแห่งบาปนั้นด้วย ไม่เป็นประโยชน์ต่อคนให้และคนรับ มีหนำซ้ำจะเป็นโทษต่อทั้งสองฝ่าย เหมือนเราจับ จับ เหล็ก ที่มันเผาไฟอยู่ด้านหนึ่ง สุดท้ายแล้วมันก็ร้อนมาถึงคนทำการทำบุญของเราจึงไม่ได้ผล นะฮะไม่ได้ผล บุญมันจบที่ใจเราแต่มันไม่ขยายผล เราทำเราหว่าน ศรัทธา เราปลูกบุญผิดที่ นะครับคือมันไม่ขยาย การทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเหมือนกับให้ข้าวสารไม่ไม่ใช่เหมือนกับให้ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกยังกินไม่ได้นะครับ ต้องเอาไปผ่านการแปรรูปต้องเอาไป สีให้เป็นข้าวสารหรือเอาไปเพาะไปหว่านไปปลูกต่อ เพื่อให้เมล็ดพันธุ์บุญของเราเนี่ย เพื่อไม่ให้เมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกเมล็ดเดียวเนี่ยมันเจริญงอกงามเติบโตเป็นกกเป็นกอขยายพันธุ์ เหมือนสมัยพุทธกาล ทำบุญด้วยข้าวทัพพีเดียว เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐี แต่ของเราเนี่ยทำเป็นแสนเป็นล้าน ทำเป็นพันๆไม่มีผลปรากฏเพราะว่า บุญนั้นกลายเป็นบาป ส่งผ่านคนห่มเหลือง เต็มไปหมดเลย ตอนนี้กรณีข่าวใหญ่ ของวัดดังนะฮะก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อถ้าหลายคนฟังข่าว แถวลพบุรี นะฮะ กับหมอคนหนึ่ง อย่าไปเรียกว่าหมอเหมอแล้วครับก็ เรื่องของคนบ้าคนหนึ่ง ที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อ้างว่าเป็นผู้วิเศษ หลอกลวงทำกิจกรรมโน่นนี่นั่น ทั้งที่ไม่มีมูลความจริงเป็นไม่มีเหตุมีผลเลยก็สูญเงินไปเยอะเป็นปัญหาเงินบุญของชาวพุทธ ก็กลายเป็น รถหรู หรือเปล่าตั้งคำถามไว้ก่อนกลายเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่หรือเปล่า ทั้งที่เงินเรี่ยไรเงินศรัทธา แล้วก็วัดทางวัดก็ยึกยึกยักยัก พูดไม่เต็มปาก หรือว่าจะมีส่วนรู้ร่วมกันอีก ถ้างานนี้พังทั้งวัดทั้งพระเนี่ย ชาวพุทธเนี่ยเหมือนกับ หมดหนทางหมดทางนะฮะก็ไม่รู้ว่า จะทำบุญยังไงละ ไอ้ผมนี่ไม่เข้าวัดมาเกือบสิบปีละ ทั้งที่เป็นคนวัดนะ ศรัทธาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศึกษาธรรมะปฏิบัติแต่ว่า มันมีแต่คนห่มเหลืองอ่ะ ไม่เคยพูดเรื่อง บาปบุญที่แท้จริง ไม่เคยพูดถึงเรื่อง พระพุทธเจ้า สอนยังไง สั่งว่ายังไง สั่งไว้นะพระพุทธเจ้าเนี่ย คุยกับอานนท์ในเรื่องผู้หญิงเนี่ย พระอานนท์ไปถามก่อนที่จะปรินิพพานเนี่ย ก่อนนี้พระพุทธเจ้าอยู่ยังพอมีผู้ตัดสินยังพอมีผู้ดูแล ยังพอมีผู้ใหญ่ แต่ถ้าการผ่านไปล่วงไปพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้ว ถ้ามีเหตุจำเป็น จะต้องเกี่ยวข้อง จะต้องพูดจะต้องคุยกับสตรี คุยกับผู้หญิงมาตุคามเนี่ย ทั้งในฐานะ พี่หญิงน้องหญิง ในฐานะพี่ป้าน้าอาคนใกล้ชิดหรือว่าในฐานะพุทธบริษัทผู้มีศรัทธา เราควรจะวางตัวยังไง พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าอานนท์ ไม่พูดไม่คุยด้วยไม่เห็นเสลยนั่นแหละ เป็นการดีแล้วถ้ามันจำเป็นต้องพูดต้องคุยล่ะพระเจ้าค่ะ ตั้งสติให้ดี อย่าอยู่คนเดียวควรมีผู้รู้คนอยู่เป็นหมู่เป็นคณะปกป้องคุ้มครองกันได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหา คนมองเข้าไปกับคนมองออกมาเนี่ย มันมองคนละเรื่องเลยนะครับ สมมติเรามองเข้าไป เราเห็นผู้หญิงกับผู้ชายหัวโล้นห่มเหลืองกำลังจุกกิ๊กคุยกันเขาคุยเรื่องอะไรกันไม่รู้แหละก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง ไอ้คนปุถุชนก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งแล้ว แต่ไอ้คนที่ไปคุยเนี่ยจะคิดว่าไม่เป็นไร วินัยข้อนี้จึงห้ามนะฮะภิกษุอยู่ห้ามอยู่สองต่อสองกับมาตุคาม ถ้าอยู่ต้องมีผู้ชายที่รู้ความ อยู่เป็นพยานอยู่ช่วยเหลือกันได้ แต่ไม่จำเป็นอย่าพูดอย่าคุย ถ้าจำเป็นต้องคุยต้องมีสติ และคุยให้น้อยที่สุดคุยแต่เรื่องศีลเรื่องธรรม ในวัดเนี่ยเขาจึงแบ่งเป็นสังฆาวาสเขตสงฆ์เขตภิกษุณีเขตต่างๆภิกษุณีจะเห็นพระได้เฉพาะ ในวันพระในวันที่มีการจัดคิว ให้พระภิกษุสงฆ์ไปแสดงธรรมนะครับอันนี้เพราะว่าเป็นปัญหา เรื่องผู้หญิงกับนักบวชเนี่ยมันเป็นปัญหามาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล มันถูกถ้าถ้าถ้าจะทำลายพุทธศาสนาเนี่ย ใช้ผู้หญิง ศรัทธาสั่นคลอนหวั่นไหวที่สุด เพราะว่าสัญชาตญาณเรื่องเพศภาวะ เรื่องความเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออก นะครับเพราะว่า ในระดับอริยบุคคลเท่านั้น จึงจะควบคุมตัวนี้ได้ จึงจะควบคุมสัญชาตญาณสืบพันธุ์นี้ได้ แรงแต่โสดาบันขึ้นไป แต่อริยบุคคลที่ควบคุมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็คืออนาคามีนะครับ กามราคะเนี่ย ถึงจะหมดไปหมดความเป็นผู้หญิงผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในระดับโสดาบันสกิทา พวกนี้ยังนะฮะยัง ยังไม่หมดยังมีแต่ ควบคุมได้ จะเป็นกิเลสอย่างละเอียดนะฮะ อันนี้จึงอันตรายกับสมมุติสงฆ์ ที่บวชเข้าไป เรียนหนังสือ ใช้ชีวิตอยู่ไม่ต่างจากชาวบ้านเผลอๆดีกว่าชาวบ้านนะครับ อ่า กินนอนดูทีวีอะไรไปอย่างเงี้ยคือไม่ได้ ไม่ได้ศึกษาธรรมะเลยก็ไม่รู้นะผมก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะ ท่านเจ้าคุณพระ อ่า เจ้าคณะจังหวัดอะไรใหญ่ๆต่างๆเขาทำอะไร ธุระในพระพุทธศาสนาเนี่ยมันมีอยู่แค่สองคันถะธุระกับวิปัสสนาธุระ ไอ้เรื่องช่วยเหลือคนในเรื่องที่หลังได้ซ้ำไปนะครับช่วยเหลือตัวเองให้มันได้ก่อน ช่วยเหลือพุทธบริษัทนี่ช่วยเหลือในทางธรรม ไม่ได้ช่วยเหลือในทางโลกนะ มันกับตลปัดกันนะครับ พระเนี่ย พาญาติโยมทางสงครามกับกิเลสสงครามภายใน ส่วนในด้านเศรษฐกิจการเป็นอยู่อะไรพวกนี้ เป็นเรื่องของโลกพระห้ามยุ่งห้ามคลุกคลีด้วยซ้ำไป เพราะว่าพระไม่เก่งเรื่องโลกหรอกครับ ถ้าเก่งเรื่องโลกก็คงไม่ไปบวชอ่ะ ใช่ไหมครับก็ทำมาหากินตามภาษาชาวบ้านไป ต้องพูดเรื่องพระ ธุระของพระก็มี การศึกษาพระธรรมศึกษาวินัยพระไตรปิฎก เรื่องราวต่างๆหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา แล้วก็นำไปปฏิบัติ เขาเรียกว่าวิปัสสนาธุระ